อยู่กันที่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราหมู่บ้านมิตรอนันต์รามอินทรา30แยก23หลังโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง ใครที่อยากได้ทาวน์เฮาส์2ชั้นขนาด 16 ตารางวา พร้อมอยู่ใกล้เลียบทางด่วน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำให้เลยนะครับ โดยทาวน์เฮาส์หลังนี้ได้มีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของโรงรถปรับปรุงใหม่ โดยดีไซน์มีระแนงไม้ หลังคาคลุม เข้ามาภายในก็มีทั้งฝ้าฉาบเรียบ พื้นแกรนิโต สีเกรดเอ ห้องน้ำบริเวณด้านล่างนะครับ ห้องครัว ซึ่งระวางระบบปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อย ส่วนชั้น 2 ก็พื้นลามิเนต วัสดุเกรด A หน้าต่างอลูมิเนียมทุกบาน สุขภัณฑ์ ฝ้าฉาบเรียบไฟ LED ปรับปรุงใหม่ทั้งภายในภายนอก เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ อีกทั้งทำเลใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ห้างคริสตัลพาร์ค CDC และแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูรามอินทรานอกจากทำเลที่โดดเด่นแล้วพื้นที่ใช้สอยเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำบริการพร้อมสินเชื่อ นึกถึงบ้านนึกถึงเรา